เออ
เอา อาจารย์เดี๋ยวผมต้องปิดพัดลมก่อนเพราะว่า ผมว่าผมเจอพลังงานบางอย่างนะอาจารย์เข้ามาเนี่ย
จะยิ่งสักกว่าดีจ้า
อาจารย์สวัสดีครับ
นมัสการค่ะท่านอาจารย์เบียร์ อีกช่องหนึ่งไปเชิญใครมามืดก็ตื่นมองอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อาจารย์เมื่อกี้ผมยังนินทาอาจารย์อยู่นะ
อ๋อไม่ต้องพูดแล้วฉันก็รู้นิสัยเธอนี่อาจารย์เบียร์เจ้าค่ะ
เขาบอกยิ่งคุยยิ่งตื้น
ใครมีใครเขาบริจาคช่วยทำบุญไฟฉงไฟฉายอะไรไหมคะส่องไปที่หน้าอีตาคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
อาจารย์รายการนะยิ่งคุยยิ่งตื้นเหลือไม่เห็นลึกเลยอะรายการอะไรนะ
ก็ต้องถามค่ะอาจารย์เบียร์เขาไปมาแล้วเขาบอกยิ่งคุยยิ่งรักมีเธอเท่านั้นแหละที่ไม่ได้เข้าใจอะไรเขา
ถ้าผมไปอ่ะกสทช.เรียกอาจารย์แน่นอน
เขาก็ไม่ให้ไปเราอยากจะมาพูดเรื่องผีสางอะไรต่ออะไรโกหกพกลม
อาจารย์เพิ่งรู้ว่าผมโกหกเหรออาจารย์ขอรู้ว่าตั้งนานเลยนะ อาจารย์
อาจารย์เบียร์คะเรียนว่าเรามาถึงจุดที่ต้องนั่งคุยกับคนปราบผีแล้วเหรอคะเพราะว่าตลอดชีวิตเราก็รู้ว่าเราไม่มีผีไม่เชื่อ
แหมอาจารย์มาปากดี บอกไม่มีผีอาจารย์เบียร์ผมชวนเขาเนี่ยไปหลายรอบแล้วปากดีเด็ดจะถึงเวลาอ้างนู่นอ้างนี่นั่นเยอะอ่ะ
เรา
กูไม่ได้อ้างกูบอกกูไม่ไปเพราะผีไม่มี
อาจารย์ ก็ลองสักตั้งแม่อาจารย์
ถ้าถามอาจารย์เบียร์สิผีมีเหรอถ้าอาจารย์เบียร์บอกว่าผีมีฉันเอาตะหลิวฟาดเลย
เอ้าอาจารย์ข่มขู่นะ
เขาจะไม่ข่มขู่เบียร์เขาก็จะเอากระโถนเฟี้ยงอยู่ทั้งวันไม่เห็นเขาข่มขู่ใครเลยน่ารัก
แหมอาจารย์นี่หลายมาตรฐานเหมือนเดิมนะอาจารย์ อาจารย์ผมไม่เจออาจารย์มานานแล้วเนี่ยผมว่าอาจารย์น่าจะขาดของว่ะอาจารย์
เพี้ยนคิดถึงหมอปลามากเลยอะค่ะ
แต่ผมไม่เคยคิดถึงอาจารย์เลยนะ
ปากพูดนะหน้าก็ดำนะจิตใจยังพูดปดโกหกตัวเองคิดถึงฉันจะตายหาแต่ไม่กล้าพูดกลัวเมียรู้ใช่ไหมล่ะ
อาจารย์เมื่อวานผมไปอ่านรายการของช่อง7มาผมก็พูดถึงรายการอาจารย์เลยนะรายการอะไรก็ไม่รู้ยิ่งคุยยิ่งตื้นไป
อะไรไปช่องเจ็ดมีใครก็เชิญแกยะ
อาจารย์ผมดังนะครับผมขอโทษผมดัง
ฉันเห็นนะช่วยได้หลอกคนไปดูป่าผงป่าผีมีผีตรงนั้นมีผีตรงนี้เอ้ย
อาจารย์ผมไม่เคยหลอกใครไม่เหมือนใครบางคนน่ะหลอกยันยมทูตอ่ะ
ตายไปว่าอาจารย์เบียร์ดูสิ ตายแล้วหมอปลาทำไมเธอว่าอาจารย์เบียร์ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้นะ
ผมไม่ได้ว่าอาจารย์เบียร์ผมว่ามีใครบางคนอ่ะ
FC เขาเยอะนะเดี๋ยวเขาลุมตบนะหมอปลาขอโทษอาจารย์เบียร์เดี๋ยวนี้
เพ ราะคนคนนี้อาจารย์เบียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เคยไปสัมภาษณ์ด้วย
ใคร
เขาไปปราบยมบาลเขาคุยกับยมบาลได้ผมไม่ได้เป็นแบบนั้น
อ๋อเหรอ
เนี่ยหมอปลาฉันน่าเป็นคนหนึ่งนะที่ฉันจะบอกว่าฉันนั่งทำงานและฉันสัมภาษณ์คนทุกคนฉันรักคนทุกคนและฉันก็จะไม่ออห่อหมกแล้วถ้าเธอนั่งว่าคนนู้นนั่งว่าคนนี้ว่าเราคุยกันแล้วต้องไม่พาดพิงบุคคลที่สี่อ่ะ
แต่ลับหลังอาจารย์นินทาทุกคนผมเคยไปร่วมรายการอาจารย์มาแล้ว
อาจารย์เบียร์คะพวกเรานะคะจิตใจประเสริฐเราก็ต้องมาเจอกันอาจารย์เบียร์บอกว่าศีลเสมอกันเราต้องมานั่งคุยกันฉันว่างานนี้กูไม่เชื่อแล้วล่ะทำไม ฉันไปทำบุญมาพบไหนต้องมาเจอกับอีหมอปลาเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คืออาจารย์ยิ่งศักดิ์ป่วยจริงเหรอ
ถ้าฉันไม่สบายอยู่เนี่ยฉัน
ไม่สบายแต่ปากยังแบบกันไกลเหมือนเดิมเลยนะ
ไม่คือถึงวินาทีสุดท้ายเดี้ยงก็ต้องสู้ยิบตาค่ะเพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นคนสวย
อาจาร ย์ถามหน่อย อาจารย์เคยเป็นร้อนในบ้างไหมปากจัดแบบนี้คือ
เป็น แม่ตอนนี้ฉันกำลังคอแห้งแล้วก็
แล้ว อาจารย์ แล้วพอเป็นอาจารย์ก็พูดอยู่แบบนี้เหรอ
ฉันจะบอกกับอาจารย์เบียร์ว่าฉันก็ฟังอาจารย์เบียร์นะหมอปลาฉันมีความรู้สึกว่าหลายคนก็ห่วงฉันว่าฉันไม่ควรกินน้ำองุ่นเยอะ ฉันเนี่ยหยุดมาได้สักประมาณเกือบจะอาทิตย์นะฉันไม่สบายตลอดเลยอ่ะ ฉันคิดว่าเนี่ยวันนี้ฉันจะกลับไปซดน้ำองุ่นอีกสักครึ่งกลม
อาจารย์ไม่ต้องสดอาจารย์เนี่ยก่อนจะตุยเนี่ยต้องทรมานอีกนานอาจารย์ไม่ต้องทำอะไรเลย
เนี่ยกูว่ามึงอะคบผีมากนะตอนนี้ผีเกาะปากมึงเนี่ยหมอปลาเนี่ยในปากเนี่ยมีผีเป็นประชาเลยเนี่ย
อาจารย์เบียร์ถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปอะไรไปอาจารย์เบียร์ไม่ต้องไปเยี่ยมนะอาจารย์
เออ
แกต้องทรมานมากกว่านี้เชื่อผม
ไม่มีใครก็จิตใจร้ายกาจนั่งแช่งคนแบบนี้หรอกอาจารย์เบียร์คบมันได้ยังไงอ่ะ
เออ
อาจารย์เบียร์ผมไม่ได้แช่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์เวรกรรมแกเยอะ แกว่าคนไว้เยอะ แล้วก็ว่าแบบกี่ปากกี่คำด้วย
อาจจะ
เราจะคุยกันเรื่องอะไรเนี่ยนี่วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวลาคุณผู้ชมที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วกัน
เอ๊ะอาจารย์รู้สึกน้อยใจเป็นเหมือนกันเหรออาจารย์
อ๋อฉันไม่ได้น้อยใจหรอกแต่ฉันไม่ได้เห็นว่าฉันกำลังต้องนั่งคุยเพื่อประโยชน์อะไรเดี๋ยวของฉันคนเยอะไหมอันนี้รบกวนหน่อยนะคะบรรดา FC นะคะอาจารย์เบียร์หมอปลาฉันมีเรื่องจะปรึกษาล่ะอันนี้แบบด้วยความเป็นมิตรนะ อาจารย์เบียร์เดียน โดนปิดแอปอีกแล้วอะ
อ้าว แล้วช่องนี้ก็ไลฟ์สดอยู่อ่ะ
ช่องไหน
นี่ไงช่องอาจารย์ยิ่งศักดิ์ฟู้ดเนี่ย
อันนี้ฉันก็นั่งคุยเขาว่าแจมกับอาจารย์เบียร์ได้ แต่ฉันนั่งไลฟ์ขายของอะไม่ได้
อ๋อปิดตะกร้า ปิดตะกร้าปิดตะกร้า
ไม่แสดงว่าอาจารย์ต้องไปพู
เพราะปิดตะกร้า
อ่าอ่า
ดอะไรอ่ะอาจารย์
ฮะ
TikTok มันบอบบางมากอาจารย์
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
มันประมาณ1 อาทิตย์ไม่เหรออาจารย์
โอ้ยฉันโดนบ่อยมากเลยโดนแม่งเกือบทุกอาทิตย์เลย
อาจารย์ก็แก้วิธีอาจารย์ก็เปิดได้หลายช่องเลยอาจารย์
อ๋อต้องทำยังไงอะเปิดอะไรช่องตอนนี้ฉันเปิดอีกช่องหนึ่งก็มีคนดูแค่1,000
ทำไมเป็น
ใช่มาแรกๆมันก็จะเป็นอย่างนั้นคนมันจะน้อย
อาจารย์ก็ อาจารย์เปิดได้
อาจารย์เบียร์หมอปลาเธอช่วยฉันหน่อยสิเธอยังขายปลากระป๋องอยู่ป่ะ
เลิกขายแล้วอาจารย์
ทำไมอ่ะ
ผมจะทำน้ำหอมขายแล้วอาจารย์
อ๋อกูว่าแล้วกินแล้วขี้แตกใช่ไหม
ถูกอาจารย์ กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายอาจารย์
อ๋อเหรอว่าเธอจะขายน้ำหอมอะไรน้ำหอมกลิ่นอะไร
กินน้ำมันพรายอาจารย์
อาจารย์เบียร์
อืม
เป็นยังไงเราจะคบกับมันไหม
อาจารย์ถ้าไม่คบกับผมเนี่ยผมบอกเลยคิดผิดอาจารย์
โอ้จะขายน้ำหอมกลิ่นน้ำมันพรายใครจะซื้อมันเป็นมงคลที่ไหน
แล้วอาจารย์เบียร์น้ำมันพรายต้องไปลนจากคางอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วย แล้วมันจะขายดิบขายดีมากผมบอกเลย จริงๆอาจารย์
น้ำมันพรายอ่ะตามสูตรอ่ะเขาจะต้องให้คนตายก่อนแล้วก็ตายทั้งกลมอย่า
ก็ตอนนี้หุ่นอาจารย์ยิ่งศักดิ์มันก็เหมือนแบบนั้นอยู่แล้ว
โอ้โห
ขอโทษนะฉันยังไม่ตายเลยนี่กูยังเฮี้ยนแค่นี้นะถ้ากูตายนะมึงตายคนแรกเลยอีหมอปลา
ก็นี่ไงผมถึงอยากได้มากเลยอาจารย์
อาจารย์เบียร์ช่วยหนูหน่อยสิคะหนูมีความรู้สึกว่าหนูเป็นคนเดียวที่ดูบอบบางและโดนหนูโดนรังแกต่อหน้าต่อตาค่ะอาจารย์เบียร์ค่ะ
เอ้า โอ้ยอาจารย์มีกระโถนไหม
เขามีตะหลิวนะ อันนี้แต่เขามีตะหลิว
เมื่อกี้เจ้าตัวหลิวซัดอาจารย์เบียร์เนี่ยอาจารย์เบียร์ช่วย
เนี่ยคนทุกคนนะเขาก็มีอุปกรณ์เป็นสัญลักษณ์นะอาจารย์เบียร์เขาก็มีกระโถนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มีตะหลิวตายแต่คนบางคนนะมีไม้เขี่ยศพ
อาจารย์ผมมีค้อนผมซัดหนักเลยผมบอกก่อน
ทำไมเหรอคะค้อนจะทำอะไรตอกตะปูเหรอ
ผมเป็นค้อนปอนอาจารย์ผมบอกเลยบ้าอาจารย์มีศาลพระภูมิไหมบ้าอาจารย์เบียร์มีไหม
มามึงแน่จริงมึงก็มาทบศาลพระภูมิบ้านกูสิจะเรียกตำรวจจับมึงทำลายทรัพย์สินกู
อาจารย์แชร์ location มา
มึงมาสิมึงแน่จริงมึงมาสิ
เดี๋ยวผมไปอาจารย์แชร์มาดิเดี๋ยวผมไปจริง
อ่ะมึงมาสิมึงมาสิกูจะเรียกตำรวจมาจับลากมึงเข้าคุกเลยให้เมียมึงไปประกันมึงเนี่ย
อาจารย์แชร์มาสิ
ศาลพระภูมิมันทรัพย์สินของฉัน
แต่มันไส้
ฉันมีเทพเจ้าฉันมีคุณตาคุณยายผู้มีพระคุณปกปักรักษาชีวิตฉันอยู่ในศาลพระภูมิอย่างสงบไหว้เช้าไหว้เย็นอีนี่จะมาทุบได้ไงยะ
ไม่น่าเชื่อนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์กับใครๆคิดว่าอาจารย์เก่งบางอย่างอาจารย์ก็ปัญญาอ่อนเป็นเหมือนกันนะ
นี่เธออย่ามาดูถูกฉันนี่ยะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลฉันยะฉันจะเคารพนับถือมันเรื่องของฉันกูก็ไม่ได้เอาเงินมึงไปซื้อศาลพระภูมิกูออกเงินเองจะทำไมกูก็ไหว้กล้วยนะว้าไหว้โนวันนี้เงินกูกูไม่ได้เอาเงินมึง
จริงเหรออาจารย์
อ้าวทำไม
ตอนนี้อาจารย์ของคืนอาจารย์เนี่ย
พอองค์ลงละ
ใครไม่เคยเห็นอาจารย์ของขึ้นมาดูเลยอาจารย์เนี่ย
หมอปลาเธออย่ามาบูลลี่ฉันสิเธอจะไปนั่งทุบศาลเธอจะไปปราบผีมันก็วิถีของเธอฉันจะนั่งไหว้ของฉันก็เรื่องของฉันมือกูนี่
อาจารย์ไหว้ใครอ่ะ
เอาไหว้ศาลพระภูมิจะทำไม
แล้วใครอยู่ในศาลพระภูมิอ่ะ
อ่ะเทพเจ้า
เทพเจ้าปัญญาอ่อนขนาดนั้นเลยอาจารย์แสดงว่าเทพเจ้าที่อาจารย์บูชาปัญญาอ่อนมากนะไปอยู่ในศาลพระภูมิน่าสงสารเทพเจ้าบ้านอาจารย์ยิ่งศักดิ์จังเลยค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก่อนกลับบ้านฉันจะไปยกมือไหว้บอกท่านว่าคืนนี้ไปหักคอมึงอีนี่ปากเสีย พรุ่งนี้มึงเป็นศพนะหัวมึงหมุนได้เลยไม่เชื่อมึงคอยดูเดี๋ยวกูจะไปบอกท่านหักคอมึง
อาจารย์ ผมว่าเทพเจ้าอาจารย์มาไม่ถึงบ้านผมหรอก
อ่ะมึงแชร์ location มาสิเดี๋ยวท่านก็ไปถูก
บอกให้เทพเจ้ามึงเก่งไม่ใช่เหรอบอกเทพเจ้าดิ มึ
เนี่ย
งเหาะมาเลยบอกเลยอาจารย์
ไม่ควรอาจารย์เบียร์ค่ะเขาไม่ควรเอาสิ่งที่พวกเราเคารพหรือศักดิ์สิทธิ์เป็นการส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอามาบูลลี่แบบนี้ดิ้นเสียใจอะค่ะอาจารย์เบียร์
อาจารย์เบียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยแกนี่หนักกว่าดารานะ ดาราแบบมี108เล่มเกวียนอาจารย์น่าจะเป็นพันเล่มเกวียนนะอาจารย์
เออ
อาจารย์เบียร์ลองตอบเข้าไปสิคะเรารู้จักกันมากกว่าพวกเราไปรู้จักเขาอาจารย์เบียร์บอกเขาไปเลยว่าเดียนน่ารักแค่ไหน
น่ารักน่ารัก
อาจารย์เบียร์น่ารักตรงไหนผมถามอาจารย์เบียร์เนี่ย
เห็นไหม เด่นเรากวนนะคะท่านบรรดา FC ที่นั่งดูเราวันนี้นะคะเรายังไม่ได้เริ่มอะไรเลยที่มันจะเป็นธรรมะเดียนต้องขจัดรังควานแล้วก็ล้างลาคีแถวนี้ก่อนเราถึงจะพูดเรื่องดีๆกันนะคะ
อาจารย์ผมบอกนะไปบ้านหลังไหนบ้านหลังนั้นมีความสุขอาจารย์
จริงเหรอ
จริงๆอาจารย์
แต่ก่อนจะคุยเรื่องอื่นนะหมอปลาฉันถามหน่อยสิลูกที่เธอเลี้ยงไว้ตอนนี้เขาสุขภาพดีขึ้นไหมหลังผ่าตัด
ครับ อาจารย์ดีขึ้นมากเลยวันนี้น้องเขาเพิ่งไปผ่าตามา
อืม
แล้วก็เหลือไอ้ตรงเข่าอาจารย์เพราะมันเป็นพังผืดติด ก็เหลือตรงจุดหลักๆก็คือตรงเข่าอาจารย์สองข้างถ้าผ่าตรงเข่าน้องก็จะเดินได้
เดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้นนะค่อยเป็นค่อยไป
เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมอุ้มมาให้อาจารย์ดูเนี่ยอยู่เนี่ยแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเรานั่งคุยกันก่อนเดี๋ยวไปรบกวนเขาให้เขานอนก่อน
ไม่ได้นอนน้องเล่นอยู่
อ๋อประเดี๋ยวก็ได้อาจารย์เบียร์เดียนจะพูดแบบนี้นะคะในความชั่ว มีความดีในความดำก็จะมีความขาวหมอปลาเนี่ยจริงๆเป็นคนน่าเกลียดน่าเกลียดเดียนมองหาอะไรดีไม่เจอเลยแต่พอเดียนเห็นเขามีเมตตาแล้วก็เลี้ยงดูเด็กแล้วก็จิตใจเดียนมีความรู้สึกว่า เดียนต้องมองหมอปลาเขาละเอียดขึ้นแล้วเดียนจะมองเห็นสิ่งที่ดีเดียนว่าเดียนพูดแบบนี้ถูกไหมคะอาจารย์เบียร์
ดีเลยดีเลยนี่เป็นคนมีจิตใจเมตตา
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นเขาจะมาว่าเดียนว่าเดียนเป็นคนร้ายอย่างนั้นปากอย่างนี้ในความเป็นจริงเดียนมองเห็นเขาดีดีเขายังไม่เห็นเดียนเลยอะค่ะอาจารย์เบียร์เจ้าขา
อันนี้เริ่มตอแหลแล้ว <laughs> มันดูไม่จริงใจเลย
อาจารย์เบียร์ว่าคนสูงอายุแบบนี้อาจารย์ไม่บาปเลยครับอาจารย์
<laughs> อันนี้ด่าต่อกิเลสตัณหาไม่ได้ด่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด่าต่อสันดาน
ฉันจะบอกให้ฟังนะ อาจารย์เบียร์ หมอปลา ถ้าคนเราคบกันดีๆเขาจะไม่มองว่านี่คือว่านี่คือด่า
ครับ
อืม
เดียนมีความรู้สึกเดียนมองข้ามคำนี้ไปอาจารย์เบียร์ก็พูดอะไรอ่ะต่อให้เขาแรงกว่านี้เดียนก็ไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นความแรงเพราะเรามีความรู้สึกเราศีลเสมอกันใช่ไหมคะอาจารย์เบียร์คะ
อืม อืมสาธุ
ไม่
คนบางคนนะอีพวกทำบุญไม่เท่าพวกเราพูดอะไรไปก็จะมองว่าพวกเราไปด่าเขาอย่างนั้นเองเนาะอาจารย์เบียร์นะ
<laughs>
อาจารย์น่าจะเป็นมีความรักช่วงวัยทองไหมอาจารย์ และทำให้อาจารย์ตาบอด
กูวัยทองอะไร 75แล้วกูวัยสำริดแล้ว
ไม่กล้าพูดถึงเรื่องอายุไงอาจารย์ให้อาจารย์พูดเองไง
ก็ไม่เป็นไรฉันก็75แล้วจะทำไม
อาจารย์นี่อาจารย์ยุมากับเพื่อนเหรอ แล้วนี่ แล้วพวกผมกับอาจารย์เบียร์มารุ่นวัยรุ่นนะอาจารย์
ฉันไม่อยากบอกนะอีหมอปลามึงรุ่นลูกกูยังได้เลยนะ กู75แล้วนะมึงเท่าไหร่50ไม้ถึงยัง
ผมไม่ถึง47 48นะอาจารย์
โอ้ยตายหาหน้ามึงแก่มากเลยนะเนี่ย ตกใจขอโทษเอาอุทานแรงไปขอโทษค่ะ
อาจารย์ผมไม่ใช้เครื่องสำอางผมตากแดดผมไม่เหมือนอาจารย์นี่ต้องมีห้องแอร์ต้องมีคนแต่งหน้า
อ๋อ นี่หน้าฉันปกติผมฉันก็เนี่ยดูสิไม่ได้ทำอะไรเลยก็นั่งฉันมีความรู้สึกว่าฉันต้องนั่งคุยเรื่องของธรรมะอยากสนทนาธรรมอยากคุยเดี่ยนจะต้องเป็นคนที่ไม่ประดิษฐ์และไม่ปรุงแต่งจิตใจคิดยังไงก็พูดแล้วเดี้ยนใส่สู้เดี้ยนบริสุทธิ์มากเลยเดี้ยนถึงมานั่งรู้สึกใส่เสื้อสีขาวเลยเดี้ยนไม่ทำให้ตัวเองดำดำแบบนั้นนะ ดำไปทั้งหน้าทาแป้งอะไรดำจังเลยอ่ะ
อาจารย์ ผมจะบอกให้คนดำเกิดจากสวรรค์นะอาจารย์อย่าอาจารย์ขาวเกิดจากนรก
อาจารย์เบียร์เขาว่าอาจารย์เบียร์ก็มาจากนรกเหรอ
ถูก
ตายหมอปลาทำไมถึงว่าอาจารย์เบียร์อีกแล้ว
ไม่
มึงอ่ะ
เพราะว่าคนดำอ่ะสวรรค์แดดมันเผาฝ่าจะเกิดได้แดดมันเผาจนตัวดำส่วนคนขาวดำดินมาเกิดก็คือนรกไงอาจารย์
อาจารย์เบียร์ช่วยบอกอาจารย์เบียร์เขาเดี้ยนสงสารจังเลยอ่ะคนบางคนเกิดมาใกล้นะไหว้พระไหว้เจ้าเข้าวัดทำโน่นทำนี่ป่าผงป่าผิดแต่ทำไมอ่ะจิตใจเขาไม่สะอาดเลยเดี้ยนสงสารอ่ะ
ตอนเนี้ยกำลังสงสารตัวเองอยู่เนี่ยที่ต้องมานั่งฟังอะไร
หมอปลาฉันถามหน่อยสิอันนี้เรื่องของน้องอ่ะอันนี้ขอประทานโทษอาจารย์เบียร์เราถามสารทุกข์สุขดิบหมอปลา
ไม่ ครับ
ได้ระหว่างนี้รออาจารย์รอครูเงาะรอครูเงาะ
เขานะ เธอเอาเด็กมาช่วยเลี้ยงดูฉันคิดว่าอันนี้ฉันคิดเองนะ ถ้าไม่มีฟ้าแล้วก็ไม่มีเธอนะ ฉันมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้จะไปอยู่ตรงไหน แล้วฉันก็คิดว่าเธอสองคนก็ไม่มีลูกแล้วทำไมเธอต้องมารักเขาผูกพันเขาทำทุกอย่างอดหลับอดนอนฉันมีความรู้สึกว่านี่คือ เด่นพูดไปจะว่าเด่นงมงายหรือเปล่าเด่นว่ามันคือลิขิตมันคือฟ้ามันคือสวรรค์ส่งมาให้เป็นของขวัญในการสิ่งที่เธอทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนอื่น
ผมเชื่ออาจารย์ผมเชื่อว่าเขากลับชาติมาเกิด
อืม
คืออาจารย์เบียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์อันเนี้ย มันมีอยู่วันหนึ่งนะอาจารย์ผมไปช่วยคนที่ระยอง ผมก็บอกเขาว่า กันก้าวหนูเป็นใครมาเกิดลูก ทำไมพ่อกับแม่จ๋าเนี่ยถึงรักหนูได้ขนาดนี้ คืนนั้นนะอาจารย์เบียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ ผมฝันว่าเขามาบอกผมว่าเขาเนี่ยเป็นคนจังหวัดน่านมาเกิด
ใครพูดอ่ะ
ตัวของลูกสาวในความฝันนะ
ฝัน
พอตื่นนอนเช้าผมก็ถามแฟน ถามว่าฟ้า หนูเคยมี อะไรอยู่ที่จังหวัดน่านบ้างไหม เคยมีแฟนอะไรอยู่ที่จังหวัดน่านบ้างไหมนางหน้าเสียนางไม่ตอบผม สักพักอาจารย์นางก็ไปคุยแอบคุยกับ น้องสะใภ้ ว่าหมอปลาฝันแบบนี้นางก็บอกว่าสมัยที่นางเรียนอยู่มช.เชียงใหม่เนี่ย นางมีแฟนซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยกัน อยู่ที่จังหวัดน่าน แล้วพอนางเลิกกับแฟนนางเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นน่ะก็มีการ ผูกคอตัวเอง เนี่ยอาจารย์ นั่นคือของผมนะนั่นคือไอชาติที่ผ่านมาแต่ส่วนก่อนชาติเนี้ย มีวันหนึ่งอ่ะแฟนผมมาก็ไปเฝ้าน้องหน้าห้อง ICU ที่โรงพยาบาลศิริราช แล้วก็เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นอาจารย์ นางบอกว่า ถึงที่นางเห็นเนี่ยคิดว่าพี่พจน์เนี่ยพี่พจน์อานนท์เนี่ยทำไมต้องกำกับหนังแบบน่ากลัวจังเลยซึ่งในหนังนะมันเป็นการรบกันมีการเอาดาบมาฟันกัน ซึ่งตัวนางกับกันก้าวเนี่ยเป็นผู้ชายแบบชายรักชาย ส่วนผมเนี่ยเป็นนักบวช ส่วนกันจอมพลังเนี่ยเป็นนักรบ ทีเนี้ย ในความรู้สึกที่นางเห็นเนี่ยไอ้กันก้าวอ่ะมันเป็นคนที่มุทะลุและมันก็พาคนเนี่ย ไปเสียชีวิตมากมายมีการเอาไฟผงไฟเผาเอามีดฟันแทง แล้ว ตัวกันก้าวก็บอกว่าเขาอ่ะจะเกิดชาติเนี้ย เป็นชาติสุดท้ายเขายอม เขายอมเป็นแบบนี้ทุกอย่างอาจารย์ ผมเลยเชื่อเรื่อง สิ่งที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้ แล้วมันตามมา ผมไม่รู้นะวันนี้ผมเป็นทาสของมากอาจารย์ เขาต้องดื่มนม ครั้งแรกก็คือ6 โมงเช้า8 โมงทุก2 ชั่วโมงเลิกตอนเที่ยงคืน คือแบบเราทนุถนอมเขามาก
แต่เราก็ทานข้าวยังไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อาจารย์เพราะว่า น้องต้องให้อาหารนมทางสาย
แล้วเมื่อไหร่เขาจะทานเองได้ล่ะ
ยังอาจารย์ คือตอนนี้เราพยายามฝึกให้เขาเคลียร์เพราะน้องมองไม่เห็นอาจารย์
อ๋อ
อืม
ถ้าน้องมองเห็นอาจารย์เราก็สามารถที่จะบอกเขาได้มองไม่เห็นเขาอยู่ในโลกมืดนะครับอาจารย์
อืม
อืม
แต่เขาก็จะจำเสียงผมเสียงแฟนผมและเสียงคนใกล้ตัว
เนี่ยจะ
แล้วอย่างนี้เขามีโอกาสจะเห็นไหมเนาะ
โอกาสมีไหมตอนนี้ ไอ้ซีกหนึ่งอ่ะหมอก็ว่ามันมีแสงแต่ภาพเนี่ยหมอเขาไม่รับประกันมันนี่ก็ไปผ่า
คุณตาได้ไหมบริจาคดวงตา
ไม่ได้ครับอาจารย์
อืม
ผมเคยบอกทุกคนจะมาบริจาคดวงตาผมบอกว่า ถ้าบริจาคได้ผมเนี่ยจะให้เขาเองไม่ต้องไปเบียดเบียนใครเพราะผมตั้ง40 บาทผมไม่เสียดายชีวิตผมแล้ว ผมจะให้เองเลย
เออใช่นะอยู่ไปก็เท่านั้นแหละหมอปลาน่ะ
จริงอาจารย์ เพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมช่วยคนมาเนี่ยผมก็อยากรู้ว่าพอเราไปอีกภพภูมิหนึ่งเราจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าผมไม่ตกนรกเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์แค่นั้นแหละ
อาจารย์เบียร์คะอันนี้เดียน
เกือบจะดีแล้ว
พูดตรงเลยใช่จบเหมือนจะดีแล้วเราก็อุตส่าห์พูดดีดีนะทีนี้ก็หักมุมโต้ลงนรกเหมือนเดิมนี่บอกแล้วเนี่ยคุยกับอีหมอปลาเนี่ยดีๆต้องไม่ได้เกิน3 นาทีเลย อาจารย์เบียร์คะเดียนคิดว่าหมอปลาเขาจะมีความเชื่อเรื่องภพเรื่องภูมิเรื่องอะไรเดียนก็ไม่อยากที่จะไปขัดเขา เหมือนกันค่ะแต่พอเราเดียนมองว่าหนึ่งเราแยกให้ออกเดียนเป็นคนอาจจะดูเป็นคนแตกต่างจากคนอื่นแต่ทำไมฉันคุยกับอาจารย์เบียร์ได้ฉันคุยกับแพรรี่ได้ฉันคุยกับใครต่อใครตรงนี้ได้หมดเพราะเดียนมีความรู้สึกในความเป็นส่วนตัวของเดียนเนี่ยถ้าเดียนมีสิทธิ์
อืม อืม อืม
5เดียนจะขอเก็บไว้ในความเป็นตัวของตัวเอง อีก5เดียนรับฟัง เดียนจะเป็นคนที่
อืม
balance ทุกอย่างในชีวิตเดียนอาจจะเชื่อที่หมอปลาพูดแค่หนึ่ง หรือไม่เชื่อเลย
อืม
ครับ
เดียนก็มีจุดยืนของฉันต่อให้อาจารย์เบียร์พูดยังไงเดียนก็อยู่ใน5แต่อีก 5 เดียนก็เป็นของเดียนเองเพราะเดียนมีความรู้สึกว่าถ้าฉันไม่รู้จักที่จะปรับ
อืมอืม
และมีจุดยืนเป็นของตัวเองที่เป็นต้นทุนแห่งความเชื่อและพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ครึ่งหนึ่งในตัวของเรานั้นให้บริสุทธิ์ให้ใสสะอาดและตั้งมั่นอยู่ในสติเราจะนั่งรับรู้รับฟังอะไรต่อมีอะไรที่มันเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดตรงนี้ไม่ได้เดียนมีความรู้สึกทุกวันนี้เดียน75
อืม
เดียนยังนั่งอยู่ด้วยความตั้งมั่นหมอปลาจะเป็นคนแบบไหนจะมาทุบศาลนะจะอย่างนั้นอย่างนี้ฉันก็หัวเราะกับเธอได้แต่ฉันก็มีความรู้สึกฉันก็มีจุดยืนของฉันต่อให้มึงมาทุบของฉันนะจนเหี้ยนเตี้ยนไปหมดกูก็ไม่เชื่อยังไงฉันก็ต้องสร้างใหม่ตั้งใหม่และฉันก็จะไปเรียกตำรวจจับมึงด้วย
อืม
เจง ต่อให้แพรรี่หรือว่าแม้กระทั่งอาจารย์เบียร์จะพูดอะไรต่อมีอะไรเดียนก็มีความรู้สึกเป็นส่วนตัวเดียนรับฟังค่ะแต่ในใจของเดียนเดียนก็มีในส่วนของเดียนเองแต่เดียนก็ไม่จะไม่แสดงอาการปฏิปักษ์อีหมอปลาตอแหลนะอาจารย์เบียร์ก็โกหกหลอกคนทั้งแผ่นดินเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้เดียนทำเพื่ออะไรล่ะหนึ่งเดียนเสียมิตรภาพ
ถูกต้อง อืม อืม
สองเดียนกลับมีความรู้สึกว่าเดียนค่อยๆดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเดียนก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยววันหนึ่งทุกคนก็มีความจริงออกมา ความเป็นคนแบบไหนจะต้องใช้เวลาในการดูเนี่ยเดียนมองหมอปลาวันแรกนะเดียนเกลียดผู้ชายคนนี้ตัวดำปากเสียหัวกะล้านโอ้เดียนขอประทานโทษเดียนพูดหัวล้านเดียนไม่ได้ว่าอาจารย์เบียร์นะคะ เดียนก็ว่าอีนี่ลูกชั่วตัวดำจริงๆเลยโวยวายต่างหากสารพัดใส่เสื้อคอกลมตัวเดียวก็เน่าเน่าไม่เคยเปลี่ยนใส่รองเท้าแตะเดินไปเดินมาบ้ามากเลยอีตาคนนี้ดูฉันเนี่ยช่วยได้ทุ่มสารชวนคนไปดูผีอะไรอะนะโลกส่งมาเกิดหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอฉันดูไปดูไปหมอปลาเขาก็มีส่วนน่ารักนะเด้นเห็นเขาดูแลน้องอ่ะเด้นมีความรู้สึกว่าในความเป็นจริงแล้วเด้นเห็นเธอดูแลป้าอะไรที่ไปแล้วอ่ะ
จานแต่ที่บ้านผมดูแลคนที่ไม่มีที่อยู่อีกประมาณ200
ก็นี่ไงฉันตอนที่ฉันไม่ได้เจอเธอตอนที่ฉันตกงานนะเธอก็รู้ฉันก็ไม่มีงานทำอยู่พักหนึ่งใช่ไหมฉันก็นั่งฉันก็ไปส่องดูผลงานเธออะไรอย่างเงี้ยฉันคิดถึงทุกคนที่เด่นเคยคุยด้วยนะอันนี้เด่นพูดจากใจจริงนะเด่นก็มีความรู้สึกว่าฉันทำหน้าที่ของฉันฉันสร้างความบันเทิงฉันให้อะไรต่อมีอะไรกับสังคมไปบ้างเด่นก็ไปทบทวนงานเก่าๆเด่นมีความรู้สึกว่าบางรายการที่เด่นไปตามดูทีหลังเด่นถึงเห็นว่าหมอปลาเป็นคนน่ารักน่ารักกระทั่งอาจารย์เบียร์ที่ยังไปดูเลยนะคะอาจารย์เบียร์ไปออกรายการคนนู้นรายการคนนี้ไม่ใช่เดียนคบกับอาจารย์เบียร์เสร็จแล้วเดียนรู้จักเพราะฉะนั้นเธอจะมาบอกว่าเนี่ยฉันไปคบกับคนนู้นคนนี้สนิทกับคนนู้นคนนี้เดียนก็สนิททุกคนเดียนคุยหมดสินแสทุกสินแสก็เป็นเพื่อนฉันแต่ไม่ได้หมายความว่าพอฉันฟังก็เสร็จแล้วฉันต้องทุบประตูกูต้องย้ายบ้านกูต้องเอาเสากูขึ้นไปแทนแล้วเอาหลังคากูลงข้างล่างจะไม่ใช่คนบ้าไม่มีสติอย่างนั้นนะยายอีหมอปลา
อืม อืมอืม
ใช่ไหมเดียนคบค่ะและเดียนก็มีความรู้สึกอ่ะหมอปลายเดียนก็รู้จักเขาเป็นผู้หญิงเขาน่ารักเดียนมีความรู้สึกว่ามิตรภาพเรามีเดียนไม่มองค่ะสิ่งที่เขาพูดว่าเกิดอะไรขึ้นเดียนฟัง50อีก50เดียนมีความเป็นตัวของตัวเองถ้าเดียนไม่ใช่คนแบบนี้วันนี้เดียนก็จะไม่เสียเวลานั่งฟังแกหรอกค่ะหมอปลา
อืม
ไม่ผิดกับผมผมยิ่งเจอไอ้พวกเพื่อเจอพูดนะผม